สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีเกมใหม่มาแนะนำนั่นก็คือเกม Samkok DTO Origin นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็กำลังจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้แล้วซึ่งเกมนี้เป็นเกมสามก๊กอีกแล้วซึ่งปีนี้ผมคิดว่าสามก๊กเนี่ยเปิดเยอะมากๆแล้วก็คิดว่าสามก๊กเนี่ยมันน่าจะหมดไปแล้วสามก๊กที่น่าสนใจก็น่าจะไม่มีแล้วแต่ที่ไหนได้นะครับในเกมใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ยก็เป็นเกมสามก๊กอีกเกมหนึ่งเลยที่น่าสนใจซึ่งช่องเราเนี่ยก็เป็นช่องสามก๊กอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยไม่พลาดนะสำหรับสามก๊กตัวนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟรวมต่างชาติซึ่งเจ้าของจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของคนเวียดนามนะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดแน่นอนเพราะว่าในส่วนของเพจเขาเนี่ยเป็นของเวียดนามนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยครับก็น่าจะไปเล่นด้วยเพราะว่าเราชอบที่แบบว่าเกมสามก๊กเนี่ยมีแบบเวียดนามเล่นด้วยเนาะซึ่งคนเวียดนามมาสังเกตได้เลยว่าเขาเนี่ยจะนิยมเล่นในส่วนของเกมสามก๊กเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับคนเวียดนามเนี่ยสามก๊กอะถือว่าเป็นของดีของแรของเขาเลยอะถ้าเขามีเล่นกันเนี่ยเขาจะไม่พลาดเกมพวกแนวสามก๊กแน่ๆดังนั้นเราเป็นคนไทยนะครับเราก็อยากจะเจอสาวเวียดนามบ้างสำหรับสามก๊กตัวนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนะครับก็ประมาณว่าเป็นสามก๊กที่เหมือนว่าเริ่มต้นมาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสามก๊กทุกๆเกมเลยก็คือเขาเนี่ยมีการโปรโมตก่อนเลยนะครับซึ่งการโปรโมตของเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะสุดเลยนะครับนั่นก็คือเอารูปภาพของเกมอื่นเนี่ยมาทำการโปรโมตนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งเราเนี่ยครับก็เคยเห็นหลายๆเกมมาทำแบบนี้กันอยู่แล้วดังนั้นโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็คือแบบอามันก็คงแบบทำเหมือนกันอะไปเอ่อเอารูปภาพเกมอื่นมาทำการโปรโมตก่อนอะไรแบบเนี้ยแต่พอได้เล่นจริงๆอะมันก็ดันสนุกอีกนะดังนั้นเราก็เลยไม่อยากจะข้ามมันไปนะครับถึงแม้ว่าดูการโปรโมตในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะทำให้ไม่น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยนั่นเองแต่ถ้ามีชาวเวียดนามเล่นด้วยหรือเป็นเซิร์ฟของชาวเวียดนามอะผมคิดว่าเขาน่าจะคัดสรรเกมมาเป็นอย่างดีแล้วเพราะว่าคนเวียดนามชอบเล่นในส่วนของเกมสามก๊กเนาะดังนั้นเนี่ยเกมนี้น่าจะสนุกอยู่นะสำหรับในส่วนของเกมนี้เนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเบื้องต้นเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนะสำหรับเบื้องต้นเลยนะครับเนี่ยรูปแบบตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับออกแนวเก่าๆหน่อยนึงเด้อซึ่งเหมือนภาพย้อนอดีตยังไงก็ไม่รู้อะถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยเป็นแนวนอนแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตัวละครเนี่ยโมเดลจะเท่ขนาดไหนผมคิดว่าภาพมันต้องชัดกว่านี้แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่ภาพแบบเบื้องต้นไงดังนั้นเมื่อเราเล่นในเกมจริงๆอะผมคิดว่าภาพเนี่ยมันจะคมชัดแน่ๆแล้วในการออก skill เนี่ยก็น่าจะคมชัดนะรูปแบบตัวเกมเนาะอ่ะรูปแบบตัวเกมนะครับลองดูกันสักหน่อยหนึ่งว่าจะเป็นประมาณไหนซึ่งรูปแบบตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือแบบว่าให้แนวคล้ายๆกับสามก๊กแฟนตาซีอยู่เด้อเฮ้ยใช่ปะเนี่ยเอ็งคงไม่ได้ก๊อปมาทั้งดุ้นนะอย่าทำแบบนี้สิอ๋อคือแบบ มันโปรโมทใหม่เลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยคนเวียดนามอ่ะเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแบบเนี้ยมันน่าจะดีดี อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ว่ะคุณผู้ชม เอ่อ เชื่อถือได้ไหมอะสำหรับตัวคลิปวิดีโอนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในหน้านี้หน่อยนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เอ้ย อ่ะ สำหรับในส่วนของการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมันมีแล้วนะ เนี่ยนะครับรูปแบบตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่งมันก็เหมือนเลยนะครับ อุ๊ย คุณผู้ชม คือมันไม่ได้ก๊อปมานะครับ มันไม่ได้ก๊อปมา แต่มันก็น่าจะมีเค้าโครงที่คล้ายๆกันนั่นแหละ เนี่ยนะครับ รูปแบบตัวเกม คือรูปภาพมันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ โอ้ my god ทำไมอ่ะ แต่ว่าในรูปแบบตัวเกมเนี่ยคงจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่มันก็ให้แนวแบบว่าออกเป็นแนวสามก๊กที่ดูย้อนกว่าเจ้าตัวนั้นนะฮะ ประมาณนี้คุณผู้ชม เนี่ยนะฮะจัดทีม เฮ้ย ก็เท่อยู่นะ แต่เองไม่ได้ก๊อปมาทั้งดุ้นใช่ไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะ คือแบบถ้าใครมีเซิร์ฟเวอร์นอกให้ผมทดลองอ่ะ สามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมจะพยายามไปหาเซิร์ฟเวอร์นอกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันดีกว่าว่าเออเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจกับมันเหลือเกินนะครับ คือมันโปรโมทอย่างดีเลยนะ ถ้าเกมไหนที่โปรโมทเนี่ยมันต้องได้รับในการตอบรับเนี่ยที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว และเวียดนามเขาโปรโมทยันให้ถึงไทยแบบเนี้ย ดังนั้นผมคิดว่าเกมอ่ะมันต้องน่าเล่นในระดับหนึ่งสิ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวผมหาคลิปสำรวจก่อน ถ้าคุณผู้ชมอยากดูข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ก็ลองพิมพ์ชื่อตามนี้แล้วก็ดูข้อมูลไว้ก่อนก็ได้เนาะ ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชม ผมก็คงจะต้องขอตัวไปหาข้อมูลก่อนเนาะ สวัสดีครับ